มังกร สิบหก ตัว น้ำยาสายฟ้า สิบสอง ขวด เฮ้ยแก้ว เอาจริงดิ สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับ พบกับผมแก้วกล้า วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารับชมการปล้นสนุกๆกันนะครับ ก็จะเป็นการใช้แต่มังกรเลยฐานที่เราใช้นะครับจะเป็นมังกร สิบสี่ ตัว ของในแคนอีก สอง ตัว รวมเป็น สิบหก ตัวนั่นเอง แล้วก็มีน้ำยาสายฟ้าอีก สิบสอง ขวด เอาไว้โจมตีป้อมพุ เฮ้ย มัน มัน มันจะดีเหรอ เดี๋ยวเรานะครับไปดูกัน โอเคครับ เมื่อพร้อมแล้ว เราก็ไปลุยกันเลย เจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับ ขอ ขอตีหน่อยได้ไหม ก็เป็นบ้านที่รวยมากๆเลย เป็นบ้านร้างครับ อาวุธส่วนใหญ่นะครับจะไม่ทำงานแล้วนะครับ ก็จะกระสุนหมดนั่นเอง เราทำการโจมตียังไงนะครับ ก็ให้ดูนะครับว่าเราจะเข้าด้านไหน แต่ก่อนอื่นเลย เล็งไปที่ป้อมพุก่อนเลยนะครับ มีทั้งหมดกี่ป้อม ก็มีอยู่สี่ป้อมเนาะ เราทำการใช้น้ำยาสายฟ้าที่มีลงไปสามขวดโจมตีกับป้อมพุได้เลย ก็จะพังลงไปนั่นเอง แล้วก็ด้านบนนะครับ ผมจะปล่อยลงไป แล้วก็ด้านขวานะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะปล่อยลงไป จากนั้นนะครับ เราจะดูนะครับว่าป้อม Air Sweeper ที่เหลืออยู่ มันอยู่ตรงไหนบ้างครับ พังไปหนึ่งป้อมแล้วนะ ที่ผมเห็นนะ ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือบนนะครับ ฉะนั้นเราจะเข้าจากด้านซ้ายมือบน ก็จะทำการใช้ King และ Queen ที่มีลงไป ทางด้านขวามือเลย ปล่อย King ลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อย Queen ลงไป King ของเราก็จะเข้าไปทำการโจมตีกับ Queen ศัตรูนั่นเอง ทำการใช้ skill มาลิกเทวดานะครับ เข้าไป ก็จะโจมตีเข้าไป แล้วก็ King ของเรานะครับซีแงแก่เดสมอเร่นะครับ มองเท่งไปแล้ว จากนั้นครับ Queen ของเราก็ทำการโจมตีด้านขวามือ ค่อยๆซัดเข้าไป ค่อยๆซัดเข้าไป ผมทำการปล่อยมังกรที่มีลงไปด้านซ้ายมือเนาะ ก็ทำการใช้มังกรลงไปหนึ่งตัว หนึ่งตัวนะครับ เป็นการปิดทางด้านซ้ายด้านขวานั่นเอง แต่คุณผู้ชมอาจจะทำการลงไวขึ้น ก็สามารถที่จะปล่อยมังกรลงไปได้หมดเลย ผมจะรอแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็จะซูมซูมซูมนะครับ ปล่อยมังกรลงไปหมดเลย แล้วก็ปล่อย ศิลาลงไปนะครับ ปล่อยปูเดนลงไป จังหวะที่เราจะใช้ skill Eternal Throne ของปูเดนครับ ก็แล้วแต่จังหวะครับว่าจะใช้เมื่อไหร่ แต่อยากจะให้แนะนำนะครับก็คือตอนที่บ้านมันป้องกันตนเองครับ แล้วมังกรทำการโจมตี ใช้จังหวะนั้นก็สำคัญเหมือนกัน ผมจำการแช่แข็งไปที่ป้อม ปูเดนนะครับ แล้วก็บ้านนั่นเอง มังกรของเราก็จะเข้าไปทำการเผาไฟเข้าไปนะครับ ทำการสรวงไส้นะครับ แล้วก็ทำการใช้ skill Eternal Throne ของปูเดน ทำให้ฐานของเรานะครับเป็นอมตะชั่วคราว จากนั้นนะครับมังกรก็จะขึ้นที่มาด้านล่าง โจมตีเข้าไปที่อาวุธหรือว่าสิ่งก่อสร้างที่อยู่ใกล้ตัว คือต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่รวยมากๆเลยนะครับก็เลยทำการโจมตีไว้ตาต่อไปนะครับถ้าไม่เจอบ้านร้างรวยๆนะครับผมเองจะโจมตีบ้านที่มันห่วยกว่านี้ให้ชมกัน เรียบร้อยนะครับในไม้แรกเราเก็บมาได้สามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแต่โจมตีบ้านร้างนะครับก็จะได้ทองคำนะครับมาหนึ่งล้านครับแล้วก็น้ำม่วงนะครับอีก เก้าแสนนะครับแล้วก็น้ำดำอีก แปดพันแปดร้อยเก้าสิบ หยดนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปชมไม้ที่สองกันต่อเลย มาชมไม้ที่สองกันต่อนะครับเป็นการโจมตีบ้านเลเวลสิบสองที่โหดขึ้นมาหน่อยเนาะก็ไม่ใช่บ้านร้างแล้วนะครับเรามาทำการโจมตีกันก่อนอื่นเลยป้อมผู้อยู่ด้านซ้ายมือด้านบนบนขวาแล้วก็ด้านล่างนั่นเองเราทำการใช้ไม้สายฟ้าที่มีลงไปได้เลย ก็จะปล่อยลงไปนะครับ ทางด้าน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมีปัญหาการซูมนิดนึงก็ปล่อยลงไปหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็จะปล่อยไปตรงนี้เลย หนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับปล่อยไปที่ป้อมพ่อมดด้วย แต่ป้อมพ่อมดไม่พังเนาะแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะปล่อยลงไป โอเคป้อมผู้พังลงไปหมดแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราจะเข้ายังไงดีดูเหมือนว่าควีนจะอยู่ด้านขวามือนะครับผมก็อยากจะเข้าที่ควีนเนาะเพราะว่าควีนก็สามารถทำการโจมตีทางอากาศได้นั่นเองก็จะปล่อยคิง ไปด้านขวามือนะครับปล่อยควีนลงไป ก็จะโจมตีบริเวณด้านขวามือได้นั่นเอง ก็จะซัดเข้าไปนะครับคิงของเราค่อยๆเคลื่อนที่ไป แล้วก็เคลื่อนที่ไปด้านบนนะครับดูเหมือนว่าควีนของเราจะเคลื่อนที่ไป อ้าวควีนจะตายไหมต้องมาดูกัน จากนั้นนะครับควีนของเราก็มาด้านซ้ายนะครับเจอกับควีนอาจจะต้องทำการใช้ skill หายตัวเลย ควีนศัตรูก็จะตายลงไปนั่นเอง โอเคนะครับป้อม Air Sweeper อยู่ด้านขวามือนะครับเป่าไปทางด้านซ้ายนะครับฉะนั้นเราจะเข้าทางด้านบนละกัน ก็จะปล่อยมังกรที่มีลงไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยศิลาจอมถล่มลงไป ปล่อยปูเดินลงไปด้วยนะครับก็จะเข้าไปด้านในนั่นเอง โอเคทางของเราก็ค่อยๆเข้าไปนะครับกระดึบกระดึบกันไปนะครับแล้วก็จะไม่ใช้ไม่ใช่แข่งนะครับลงไป โอเคนะมังกรออกมาแล้วนะครับผมเองก็จะทำการใช้น้ำยาแช่แข็งที่มีนะครับลงไปตรงนี้เลย แล้วก็จะรออีกจังหวะหนึ่งนะครับจะใช้ skill อีทอนโทนของปูเดน มังกรของเราเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ ฝืนใจนะครับฝืนใจเอาหน่อยนะครับก็จำการโจมตีต่อไปใช้ skill อีทอนโทนไม่คุ้มเลยนะครับจังหวะนี้ ปูเดนไม่ไปด้านบนนะครับก็จะมาด้านล่างนั่นเองและบ้านนะครับก็ถูกซัดเข้าไปนะครับทำให้บ้านพังลงไปไหม ก็น่าจะพังลงไปเนาะ พังลงไปนะครับแต่เรามาดูกันว่าจะได้สามดาวไหม คือจุดเสียเลยนะครับก็คือผมเลือกด้านที่มีป้อม Air Sweeper ปรับไปด้านซ้ายมือถ้าว่าผมเข้าด้านซ้ายมือนะครับป้อมอินซีอาจจะพังลงไปก่อนซึ่งมันอาจจะส่งผลดีกว่านะครับพอตอนนี้นะครับทางที่เราเหลืออยู่นะครับแล้วบ้านก็จะพังลงไปแต่ป้อมอินซีไม่พังลงไปนะครับมันก็สามารถที่จะโจมตีได้ทั่วแผนที่เลย อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อพิจารณานะครับว่าคุณผู้ชมอาจจะเข้าด้านที่มีป้อมอินซีด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือควรที่จะเลือกบ้านนะครับที่เป็นป้อม Inferno ห้าเส้นครับจะง่ายต่อการโจมตีถ้าเป็นเส้นเดียวนะครับมันดูดเลือดมังกรของเราค่อนข้างหนักครับหมายนี้นี่ผิดพลาดเยอะแยะมากมายเลยแต่ก็สามารถที่จะมาแนะนำกันได้นะครับว่าควรจะเล่นยังไงโอเคนะครับในไม้ที่สองเราไม่ได้สามดาวนะครับแต่จะพาคุณผู้ชมไปชมไม้ที่สามกันต่อจะดูว่าเรานะครับจะแก้ไขฝีมือแก้ไขสถานการณ์กลับมาเก็บสามดาวได้หรือไม่โอเคเมื่อพร้อมแล้วนะครับก็ ไปลุยกันเลย มาชมไม้สุดท้ายกันดีกว่านะครับเป็นการโจมตีบ้านเลขสิบสองนั่นเองก็จะเข้ายังไงดีดูเหมือนว่าป้อมพูนะครับจะอยู่ทางด้านบนนะครับซ้ายบนตรงกลางตรงกลางแล้วก็ด้านขวาบนนะครับฉะนั้นเราทำการใช้น้ำยาสายฟ้าที่มีนะครับลงไปได้เลย ก็จะปล่อยลงไปด้านซ้ายมือนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ หนึ่ง สอง สามครับแล้วก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ด้านขวามือนะครับหนึ่ง สอง สามนั่นเองโอเคนะครับป้อมพุก็จะพังลงไป จากนั้นครับป้อม Air Sweeper ปรับไปด้านซ้ายกับด้านขวานะครับผมเองจะเข้าที่ป้อมอินซีก่อนเลยเราเข็ดแล้วนะครับตาที่แล้วนะครับเราเราแป๊กแล้วนะครับก็จะทำการใช้ King ลงไป ปล่อย Queen ลงไปนะครับแล้วก็ทำการโจมตีเป้าหมายของผมคือจะทำการโจมตีกับป้อม Air Sweeper นะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือให้พังลงไปก่อนเลย ก็จะโจมตีเข้าไปใช้ skill หายตัวเลย ก็สามารถทำการโจมตีกับป้อม Inferno ห้าเส้นได้นั่นเอง จากนั้นนะครับผมเองจะปล่อยมังกรลงไปด้านขวามือหนึ่งตัว แล้วก็ทำการโจมตีด้านซ้ายมือนะครับที่เป็น King กับ Queen ค่อยๆเคลื่อนที่ไปเนาะแล้วก็ด้านขวานะครับมังกรของเราเข้ามาแล้วนะครับผมเองก็จะปล่อยศิลาลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยมังกรลงไป ปล่อยปูเดินลงไปนะครับแล้วก็มีแม่แช่แข็งอยู่หนึ่งขวดนะครับอาจจะเก็บไว้ใช้กับ Queen หรือไม่ก็ป้อม Inferno นะครับเราต้องใช้ให้ดีนะครับเรามีอยู่หนึ่งขวดผมจะใช้ตรงป้อม X-Bow แล้วก็ Queen ละกัน มังกรของเราก็จะเข้าไปนะครับข้อเสียเลยนะครับที่ผมพบนะครับก็คือมังกรของเรานะครับมันไม่มีน้ำยาบ้านะครับมันก็เลยขึ้นที่ช้านะครับก็แลกมานะครับการที่เราจะใช้น้ำยาสายฟ้าโจมตีกับป้อมพุ คือเราต้องลองดูนะครับว่าถ้าเราจะเปลี่ยนไปใช้มังกรและน้ำยาบ้าน้ำยาแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยมันคุ้มหรือเปล่านะครับหรือว่าใช้แบบนี้ดีกว่าก็ลองดูที่ผมเล่นได้นะครับว่ามันโจมตีได้มากน้อยเพียงใด ก็เข้าไปนะครับผมได้ทำการใช้ skill อินโทโทนลงไปไวกว่ากว่านะครับก็เลยทำให้มังกรของเรานะครับซีแงแก่หมดเลยนะครับก็จะเหลืออยู่ด้านซ้ายมือ สรุปว่ายากเหมือนกันนะ วันนี้ก็ที่ได้สามดาวก็เพราะว่าตีบ้านร้างนั่นเองถ้าหากว่าเป็นบ้านปกตินะครับยัง ยังไม่มีวี่แววที่จะได้สามดาวเลยแต่ผมเองอาจจะลงได้ไม่ดีพอนะครับก็เลยทำให้ทางฝั่งของทางของเรานะครับตายลงไปค่อนข้างไวฉะนั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมจะเล่นก็ลองเล่นหลายๆรอบนะครับลองฝึกดูถ้าคุณผู้ชมชินแล้วนะครับรับรองว่าคุณผู้ชมจะไม่พลาดสามดาวแน่นอน ตอนนี้มังกรของเราขึ้นไปขึ้นที่ไปด้านบนนะครับโจมตีกับที่เก็บน้ำม่วงที่อยู่ด้านบนก็จะซัดเข้าไปนะครับเจอกับป้อม Air Sweeper นะครับพัดมาด้านซ้ายมือมังกรก็ไม่ยอมแพ้นะครับจะบินเข้าไปทำการโจมตีกับที่เก็บน้ำม่วงอย่างเดียวเลย เสียดายนะครับไม้นี้เราไม่ได้สามดาวนะครับอาจจะต้องทำการใช้น้ำยาสายฟ้าประมาณเก้าขวดครับแล้วก็มีน้ำยาบ้าสักหนึ่งขวดเราเข้าทางฝั่งป้อมพุหนึ่งป้อมก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะได้มีน้ำยาบ้านะครับทำการโจมตีโอเคนะครับในไม้ที่สามนะครับเราได้มาหนึ่งดาว แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็คือสูตรมังกรนะครับที่ผมเอามาฝากกันกับน้ำยาสายฟ้าอีกสิบสองขวดถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะที่ผมอัพคลิปเมื่อไหร่คุณผู้ชมจะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ